รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับในรายการ
สวัสดีค่ะ
Special Thing ครับ
ทุกวันจันทร์นะคะ เราก็นำสิ่งดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยค่ะ
อย่างจันทร์ที่แล้วจันทร์นู้นเราได้แนะนำร้านเวิร์กช็อปนะครับให้ท่านผู้ชมได้รู้จักได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เราก็เลยต้องหาร้านเวิร์กช็อปให้ท่านผู้ชมได้รู้จักอีกแห่งหนึ่งครับ
นั่นก็คือ ปาย Weaver Studio ค่ะ
จะทำอะไรเราไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย หลงรักประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนอยู่กับคุณวาทินีหรือครูอ๋อที่ปายวิเวอร์ครับสวัสดีครับครูอ๋อคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
มาวันนี้เราก็ต้องถามแล้วล่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้มีเวิร์กช็อปเยอะมากเลยจริงๆแล้วคุณอ๋อสร้างตั้งมานานยังฮะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆ ปายวิเวอร์เนี่ยมีมาเกือบ สิบห้า ปีเลยนะคะ
โอ
แต่ว่าอยู่ที่ปายค่ะ
้
อ๋
อยู่ที่ปายก็เลย
ค่ะ
อ
เอามาเป็นชื่อป
ก็เลย ใช่
แล้วทำ
าย
ค่ะ
ไมย้ายจากปายมาเนี่ย
จริงๆ คือมีลูก ลูกก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณยาย อยากอยู่ใกล้ๆครอบครัวค่ะ
อื
ก็เลยย้ายกลับมา
ม
จุดเริ่มต้นของปาย
อ่า
Weaver เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
จริงๆ ตอนที่ คือจริงๆ เป็นคนชอบทอผ้านะคะ
ค่ะ
แล้วพอตอนที่ไปอยู่ที่ปายเนี่ยมีเวลาเยอะ
อืม เยอะเลย
อืม
ค่ะ ก็เลยนั่งทอผ้า ก็มีฝรั่งนักท่องเที่ยวอะค่ะบอกว่าสอนให้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนั้นก็คือเริ่มจากการที่เริ่มสอนต่างชาติ
เริ่มสอนต่างชาติ
ค่ะนอกจากทอผ้าก็มีทอเครื่องประดับค่ะ
ค่ะ
ก็คือใช้เทคนิคงานทอเป็นเครื่องประดับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามาที่นี่จะมีคอร์สอะไรให้กับพวกเราได้เรียนรู้บ้างคะครูอ๋อ
จริงๆ เริ่มจากทอผ้ากะเหรี่ยงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทอ
ทอผ้ากะเหรี่ยง
ค่ะใช่ค่ะก็คือกี่เอวอะค่ะ
คืออะไรคะ
เสร็จแล้วก็มีทอผ้ากี่พกพา
ค่ะ
อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบชอบงานอาร์ต
ค่ะ
เสร็จในหนึ่งวันง่ายๆ ก็จะมีงานเครื่องประดับทอมือ
อื
ค่ะ
ค่ะ พอพอมีเครื่องประดับทอมือนักเรียนก็บอกว่าอยากทำอย่างอื่นอีก
ม
อ่าค่ะ
ที่เป็นเครื่องประดับ ก็มีโครเชต์เครื่องประดับ
ค่ะ อืม
มีมาคาเม่
อืม อ
ค่ะ
ตอนหลังก็เริ่มนักเรียนก็อยากเรียนเพ้นท์รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ืม ครูอ๋อสอนคนเดียวเหรอคะ
ก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นช่างทำเครื่องประดับมาช่วยสอน
คอร์สไหนที่นักเรียนโรงเรียนเยอะที่สุดคะที่นี่
เนี่ยค่ะ
เนี่ยเหรอที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเหรอคะ
ทอผ้ากี่พกพาเนี่ยค่ะ จริงๆตอนแรกเนี่ยคนคิดว่าทอผ้าเป็นเรื่องยาก
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ว่ากี่ตัวเนี้ย
หืม
ค่ะ
สามารถ ทอเหมือนงานผ้าทอเป็นกระเป๋าที่รองแก้ว
อืม
แล้วก็ทอเป็นกำไลข้อมืออะไรเงี้ย
กำไรข้อมือแล้วได้ทุกอย่างเลยสรุป
ค่ะได้ค่ะแล้วแต่ชิ้นงานแล้วแต่การขึงเส้นด้ายยืนของเราอะค่ะ
อืม แล้ววันนี้จะสอนเราสองคนทำอะไรคะครูออ
ใช่ค่ะเป็นวันนี้เป็นที่รองแก้วเล็กๆดีไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคนะคะค่ะเราเริ่มจากการทอผ้าคือมีเส้นด้ายยืนคือแนวตั้ง
อ้าว อือหือ
ค่ะ
เส้นแนวตั้งขัดสานกับเส้นแนวนอนแล้วก็มัดมัดกับตะปูเลยค่ะค่ะหลังจากได้เส้นด้ายยืนอย่างนี้แหละเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เป็นกระสวยนะคะวิธีการทอผ้าจริงๆทอผ้าไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทอผ้าก็คือการขัดสานสมมุติว่าขัดจนหมดแล้วนะคะเราก็ยกขึ้นตั้ง
อืม
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็สอดกระสวยที่เรามีนะคะกระสวยอย่างเงี้ยค่ะสอดเข้าไปอย่างนี้เส้นด้ายก็จะขัดกันไปขัดกันมาอย่างเงี้ยค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็เราก็จะขัดฝั่งตรงข้ามให้ขัดสานกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ใช่ ครับ อืม
แล้วก็กระสวยพุ่งไปพุ่งมาเนี่ยค่ะคือการทอผ้าแบบง่ายๆก็คือทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับไล่ไปเรื่อยๆ
จนได้ชิ้นงาน ค่ะใช่ค่ะ
จนได้ชิ้นงาน
ค่ะเนี่ยค่ะนักเรียนก็จะนั่งนับหนึ่งเว้นหนึ่งหนึ่งเว้นหนึ่งกันไปเรื่อยๆ
เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเสร็จรายการเราก็คงยังไม่ได้อะไรสักชิ้นหนึ่งนะครับแต่อันนี้จะกลับไปทำที่บ้านนะครับถ้าเกิดเอ่อท่านผู้ชมสนใจอยากจะมาเรียนกับครูอ๋อนี่ติดต่อได้ยังไง
เออ <laughs> ค่ะ
ค่ะปกติเราจะมีตารางตลอดนะคะใน Facebook Page นะคะ Pai Weaver นะคะก็ได้
ค่ะ ค่ะ Facebook slash by Weaver
ค่ะ P A I W E A V E R ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเวลาว่างหรืออยากจะมีอาชีพเสริมหรืออยากจะทำให้ทุกตัวเองภูมิใจหรือคนรอบข้างเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ให้ใครสั่กคนหนึ่งที่ตัวเองรักนะครับ
ค่ะ ใช ด้วยฝีมือของเราเองเราภูมิใจกว่าอืม
ใช่ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่ครูอ๋อครับวันนี้ขอบคุณครูอ๋อคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ปตทจัดหนัก อเมซอนจัดเต็ม แจกจริง ทองคำมูลค่ารวม สิบสอง ล้านบาท
บ้านสมุนไพรสุทวิน เขียนคิ้วถาวร โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์การแพทย์ธนบุรี โทร ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า น้ำมันยาตรามาวิน